ก็มี ถึงไหนนะไอตัวสองตัวที่ว่าอยู่ วัวลานนะที่ว่ายังอยู่
ครับไอ้หมูครับ
ไอ
สมิงดำ
สมิงดำ
แล้วก็มาอยู่อู่ทองก็ไอ้เทลูกเท
อยู่เก้อยู่ทอง
ครับแล้วก็มี ไอ้ประดูรูปล่ออยู่กับเป้หองขุด
รูปรอ อืม
ตัวนั้นทำบ้าสามบาซี่อยู่
ทุกวันนี้จะเล่นไปสองตัวทุกวันเนี้ย
ตัวนั้นขายไปแล้ว110,000บางเพื่อนกันที่ว่าอยู่ทองเสียเบียร์ขายให้ไป
อืม
ใช่เป้เลย
แต่เสียเป้ไป
แล้วไม่ทุกวันนี้เขายังเล่นอยู่
เล่นครับเล่นทำอยู่ชุดเป้หองขุดอะครับ
ยังเล่นอยู่ใช่ไหม อ๋อเหรอ
แล้วเมื่อก่อนมาอยู่กับโน้นตัวหนึ่งอยู่กับมอเตอร์ไซค์ไอ้วัด
ไอ้วัด
เหรอ
ทำบ้าสาม
อยู่กับจวบตัว
ไปอยู่ประจวบอยู่กับมอเตอร์ไซค์นะ
เหรอ อื
ครับ แล้ววันหลังนี้เขาว่ามาอยู่กับเป้ของขุดแล้วมั้ง
ม อ
ครับตัวนั้นืทำบ้าสี่บ้าห้า
ม อืม
แล้วก็อยู่กับแปะสองตัวนะ
อืม
ไอ้นนทวันตัวหนึ่งแล้วก็ฉลามข้าว
อืม
มันก็
โหก็ดีๆหลายตัวเนาะ
โอ้ยจะอยู่นี่อ้ยู่เฉพาะเนี่ยอยู่พิกิตลางเกตนี่เทียบ
โอ เหรอ
มวยลังเกต
ที่ลางเกตโอ้โหทั้งชุด
มวยลังเกตทั้งชุด
บาร์ไหนบาร์ไหนพวกเนี้ย
บานนอกบากลาง
บานนอกบาลองบาซ่าบาซี่ทั้งชุด
บาการ
ได้หมด
ทั้งชุดเลยจะได้หมด
ทั้งคานนะ
สลับกันได้หมดเลย
ได้หมด
โอ้โห
จะเป็นงัวกลางงัวจิ๋ว
โอ้
ส่วนว่าจะเป็นลูกเจ้าลิงลมหมดเลย
รุ่นลมหมดเลยใช่ไหม
ลูกลมหมดเลย
ครับ
โอ้
จ่ายลูกโหเยอะจัด
โอ
ตัว้แสนฟ้าเยอะจัด
หลบเมื่อกี้ก็พูดถึงตัวรุ่นใหญ่นะวัวรุ่นใหญ่ที่ว่าดังๆที่ออกไป
เกิน10
มาถึงรุ่นเล็กเอารุ่นเล็กเลย
ครับ
รุ่นเล็กปัจจุบันนี่รุ่นเล็ก ที่ว่าออกไปจากคอกเราที่ออกไปเป็นรูปไปเขาเรียกว่าดาวรุ่งมีไหมที่ออกไป
โหเยอะจัดครับ
เยอะ
เพราะตอนนี้พอต้องข้าวมาซ้อมปล่อยลุยปล่อยลุย
เลอ
ตามบาคานมันวิ่งอยู่เลยเขาว่าซ้อมปล่อยลุยไล่ตัวเลย
เลอ
ไอ้คอลายตัวที่
ไอ้คอลายตัวโพหักอะอยู่โพหัก6-7 ตัวก็ส่งข้าวมานั่นชนะท่องเที่ยวปลายแรกนี้แพ้
เลอ
แล้วก็ไอ้นั่นไอ้เก้ง
อืม
อยู่กับเจนน็อตโพหักก็ ถามบาซ่าบาซีอยู่
อื
เขา
ม
ส่งข้าวมาว่าใช้ได้เยอะ
อืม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 โอ้ก็ถือว่า
ดี ครับ
เป็น ไก่บางว่าไอ้ลิงลมนี่จ่ายลูกได้ดีพอสมควร
ครับลูกมันออกไม่ทันเราไม่มีตัว จะให้เข้า
อืม
หลังๆเขาไม่เอาไปเล่นกันแล้วซะดิ
อืม
พอได้ไปทีนี้จ้องจะทำพ่อแล้ว
อาจารย์
ทีนี้ต่อไปก็จะไม่มีผลงานแล้ว
<laughs> ไม่รู้ว่าลูกวิ่งไม่วิ่งเนี่ยต้องไปเป็นพ่อหมดเลย
ครับ
ก็ต้องพ่อจะเอาไปใหม่ก็ต้องไปหาต้องไปทดลองกับแม่กว่าจะเอาลูกมากว่าจะหาผลงานได้ก็ต้อง
โอ้โห เราก็ว่างจะเห็นมันในสนามเงี้ยเอาไปทำพ่อก็จบแล้ว
มันจะ <laughs> โอ้ ก็ถือว่าเป็นเราวัวลานอีกเราหนึ่งนะครับที่โอ้โห ให้ลูกพอสมควรให้ลูกแล้วก็วิ่ง ออกไปเยอะไหม
ลูกปะนะ
อืม
โอ้เยอะมาก
จากคอกนี้เยอะมากตั้งแต่เริ่มมา
เยอะมากครับเยอะ
ถึงเป็นพันไหมถึงพันตัวประมาณ400-500ไม่ถึง
โว้ไปถึงหรอก ไม่ถึงหรอกว่า
ประมาณ 100-200ตัว
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงใช่ไหม
ครับเพราะส่วนมากเราเองส่วนมากเราไม่ค่อยค่าย
เนอะ
ครับ
เก็บไป
ส่วนมากผมจะให้พวกเฉพาะพวกไปเล่น
ให้ไปเล่นไม่ได้
อืม
ครับ
ให้
เยอะไหม
แล้วไอ้ลิงลมนี่คือว่ามันมาอยู่เรามันเพิ่งจะได้ลูกอ่ะ
อืม
เราเก่าๆมันก็ออกไปก็ลุ่มๆดอนๆอย่างนี้แหละก็มีเก้งนานๆเก้งตัวโพ่ตัวเงี้ย
อืม อืม
พอมาเป็นลิงลมนี่แหละ ออกมาชุดล่างเนี่ยประมาณสัก4-5 ปีนะลูกมันประมาณ4-5 ปีนี่แหละเพิ่งเริ่มออกไปเนี่ย
ดี
ครับก็ประมาณน่าจะ50-60 ตัวไม่คาดหรอก ครับ
อืมต่อปีอะนะ
เออลูกมันอะ
ลูกที่ออกไปนะ
ที่ออกไปเนี่ย
ลูกลิงลมอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ครับ
แต่ลูกที่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่เท่าไหร่ลูกที่ว่าพ่อก่อนที่จะมาเป็นลิงลมเนี่ย
ครับมันก็พอได้
อืม พอได้แต่มันไม่ค่อยเป็น
ครับมันแบบว่าเหมือนว่า10 ตัวเงี้ยใช้ได้จะมันจะมีออกมาโพ่เก่งเลยก็สักตัวสองตัวเงี้ย
อ๋อก็ไม่ชัวร์เท่าลิงลม
โหนี่มัน
ลิงลมนี่ เก้าตัวนี่10ตัวนี่วิ่งแน่นอนเก้าตัวแปดตัว
ถ้ามันเก่งนอกเลยให้ได้สักสองตัวเนี่ยถ้านอกก็ได้สักสองตัวนี่ก็โอ้โหใช้ได้แล้ว
ถึง ถือว่าดีเลยใช่ไหม โอ้โหเนาะ
<laughs> แต่ถ้ามันว่าคานว่าอะไรเงี้ยมันก็ใช้ได้ก็หมดอะ
โอ้โห
ครับ
ลูก ราคาถามราคานิดหนึ่งลูกแก
มันแล้วแต่ตัวครับแล้วแต่ความสวยมันแล้วแต่เม
ส่วน ส่วนใหญ่ขายลูกแอร์หรือขายวัวซ้อม
ส่วนมากถ้าให้พวกก็จะขายลูกแอร์4 เดือน
4 เดือน
ครับ
ราคา
แล้วแต่20,000 15,000 15,000 20,000 30,000มี
มีแล้วแต่ผลงานของแม่
ครับแล้วแต่ผลงานแม่
อื
แล้วแต่
ม
พวกด้วย
พวกก็รู้ว่าดีว่าละอีราคาหนึ่งเนี่ยผมพูดถึงราคาที่ทั่วไปอะ
ครับ ก็ส่วนมากก็20,000หมดแหละ
ใช่ 20,000หมดแล้วเนาะ
ครับ
20,000หมด20,000หมด
20,000ส่วนมาก20,000ยืนพื้นเลย
ยืนพื้นเลยเนาะ
แต่ถ้าเป็นแม่ดีๆที่ว่านั่นก็30,000
อื
ครับประมาณ
ม อืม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 โอ้เนาะ ตอนนี้มาพูดถึงพ่อพันธุ์ที่เอามาทำโบราณเมื่อกี้พูดถึงลิงลม นะท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็ทางเสียการก็พูดถึงลิงลมไปหลายครั้งแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าลิงลม
ครับ
เป็นอะไรเป็นมายังไงลิงลมนี่เป็นพ่อพันธุ์
ครับ
พ่อพันธุ์นี่ลิงลมนี่พ่อพันธุ์ได้มายังไงเป็นมายังไง
มันได้มาจากพวกกันอยู่นอกศาลาบ้านลุงอะไรเขาซื้อแม่ลุงไป
หนองสลา
นอกศาลากำแพงแสนนะครับ
อ๋อหนองสลากำแพงแสนใช่ไหม
ครับ
อืม
พวกกันเขาซื้อแม่จากลุงไปเป็นเหล้าดาวดำ
เหล่าดาวดำ
เหล้าตรงปู
อืม
เราไปตามซื้อแม่แล้วเขาไม่ยอมขาย
อืม
เขาก็เลยไปผสมกับพ่อตาฟ้าของพี่พรนอนซ้อนพึ่งครับ
อืม
มันเป็น พ่อเรียกเปิ้ลตัวยุทธจอเจียบันทำ
อืม
ครับ เราไปซื้อตัวพี่มาก้อนแล้วตัวนึงไอ้แคมเนี่ย มันเก่ง
ก่อนที่จะมาเป็นตัวเนี้ย
ก่อนจะเป็นลิงลมเนี่ยมันมีพี่ชายก้อนแล้ว
อืม
เราไปซื้อมามันเก่ง
เออ
แล้วก็หน้านั้นมันมีพี่สองสามตัวมันเก่งทุกตัวเลย
เหรอ
เราก็เลยไปเฝ้าจะเอาแม่มัน
อืม
เขาไม่ขาย แล้ว เราก็เลยซื้อพี่ชายมันมา เป็นพ่อเดียวกันนี่แหละเอามามันเก่ง
อืม อืม
สวยด้วยเก่งด้วยแต่ได้ผู้คนเดียวแหละมันวิ่งสวย
อืม เราทำไงต่อ
ชนะ ทีนี้ก็เอาไปมันไม่ได้คู่มันหาคู่ยากมันจำง่ายมันสวยไง
อืม
ก็เลยไม่ได้เล่นก็เลยค่ายไปนะ ค่ายไปตอนหลังไปอยู่กับสจปิยะ
โอ
ชื่อไอ้เข้มไอ้เข้ม
้ เลอ
ครับ
เก่งเลยบาบาไหน
สมัยนั้นค่ายแสนฟ้า
บาบา
บา3บา 4
บาบาสามบาสี่ใช่ไหมอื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 ม
ครับ มันคล้ายๆเจ้าลิงลมนี่แหละสีเดียวกัน
หลังจากนั้นก็พอได้พี่ชายมาแล้วไปตามยังไงถึงได้ไปเอาตัวนี้มา
พอล่างไปปุ๊บช่วงนั้นเราเริ่มมีงัวตัวเมียไง
อืม
งัวตัวเมียเราเริ่มเยอะ
อืม
แล้วเราเหมือนว่าพอเราจะเปลี่ยนพ่อ
อืม
เราก็ไปดูพ่อไว้หลายตัวแต่เราชอบตัวนี้ว่าแม่มันจ่ายลูกดีแล้วมันเป็นเหล่าตะปูเราชอบเหล่าตะปูอยู่แล้วไง
อืม อืม
เราก็ไปเห็นพอดีโอ้ตัวนี้เขาท้าหัวมันสวยอะเล็กๆมันสวยจัด
อืม อืม
คนเข้าไปมันยืนจริตมันดี
อืม
ก็เลยไปขอซื้อเขา ตัวนี้5-6 เดือนมั้งไปดูอะเขาไม่ยอมขายทีแรกอะโยโย่มาเขาโทรมาว่าขายให้
อืม อืม
ประมาณ7 เดือนว่า
อืม
เขาบอกเขาเอา25,000 บาทเดียวก็ไม่ลด
อื
เราก็ลดไปไส้เลยไม่ลดก็ไม่ลด
ม ตั้งใจจะเอามาเป็นโบราณได้เอามาเป็นอะไรที่ตั้งใจตอนแรกตั้งใจตอนแรกเลย
เราตั้งใจอะทีแรก เอามาทำพ่องัวนี่แหละ
พ่อวัวตั้งใจเป็นพ่อวัวเลย
ครับเพราะช่วงนั้นมันงัวมันไม่มีเล่นไงงัวสะพายมันเลิกเล่นไง
อืม
ก็เลย เหมาะเลยไม่ได้เล่นอยู่แล้วก็ทำพ่ออยู่แล้ว
อื
ก็เลยเอาไว้ทำพ่อเลย
ม
ซื้อมาอยู่เรามันเคยอยู่ยาดีโอ้โหพร้อม
อืม
ก็เลยเอาไปฝากสอทอนกลำลูกบัวไว้
อืม
ไปอยู่กับเขาโอ้โหอ้วน ใหญ่
เนอะ
เขาก็ทับแม่ไว้ชุดแรกเลยเราก็ดูว่ามันจะจ่ายลูกเก่งเบ้า
อืม
เราก็ไปซื้อลูกตัวแรกมันเลยข้อซื้อเขาเลย เอามาเล่นโอ้โหตอนปล่อยเป็นลุยปล่อยเป็นลุย
อืม เนอะ
เราก็เลยเข้าถึงเวลาปุ๊บเราก็ไปเอากลับมาเอามาทับเลย
โอ
เราถึงได้รู้ไงลูกมันเก่ง
้ อืมเอาไปให้คนอื่นเขาลองก่อนด้วย
เอาไปลองก่อน
ฟางเหมือนกับให้เขาลองก่อน
<laughs> เรื่องเราเลี้ยงอยู่เรามันพ่อไง
เออของ
ก็เลยไปอยู่เขา
กลายเป็นทางโน้นเป็นคนทดลองให้เราเลยอ่ะ
ครับ
อืมโดยไม่ตั้งใจอะนะเว้ยไม่ตั้งใจกลายเป็นดีไปเลยลูกของมาดีเลย
ครับ
โอ้เนาะกี่ปีที่แล้ว นี่ลง
ตอนที่อยู่กับ
อยู่กับโน้นกี่ปี
5-6 ปีครับ
อืม
ประมาณ5-6 ปีที่แล้วนะ
อืม
6 ปี7 ปีมันไม่เกินนี้นะ
ตอนนี้อายุวัวก็ประมาณ6-7 ปีเนาะ
เกินครับงัวนี่น่าจะราว8
10เหรอ
ปีฟ้า
8 ปีกว่า
ครับเพราะตอนที่ว่ามันเกิดผมเอามาอยู่กับผมก็ประมาณปีนึงแล้ว
อืมก็ไปอยู่โน่นอีก
ครับไปอยู่กับททนกอีกประมาณ2 ปีนะ
อื
ปีฟ้า2 ปี
ม
แล้วกลับไปอยู่ผมเนี่ยประมาณ นี่ปีหนึ่ง2 ปีก็เป็น3มาอยู่ผมนี่ประมาณ4 ปีฟ้า
อืม
4 ปีฟ้าก็ ฮะ4 ปีฟ้าก็ประมาณ8 ปีฟ้ากับ9 ปี
อื
ครับ
ม
4 ปี5 ปีอายุผมเนี่ย
ให้ลูก ชุดแรกออกไปนี่ก็หลังมาจากนี่ก็ผลงานก็ดีเลยเก่งเลยใช่ไหม
โอ้เก่งเยอะ ครับไอ้ตาฟ้า
เก่งเยอะเลย
อย่างที่บอกไม่ผิดเลยใช่ไหมผิดน้อยมาก
อยู่ไอเวอยู่ไอเวสักตัว
อยู่นู้นตวงตาฟ้านอกไอเทือน
อ๋อ
พูกว่าเล็กว่าตลอดเป็นต้อตลอด ชนะ3-4 ไฟแล้ว
เหรอ
ครับตาฟ้าแต่ตอนนั้นตาสีฟ้า
อืมอืมอืม
อยู่นอกไอเทือน
อืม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 โอ้เนาะ
อยู่กับ
ลูกเจ๊ก
เวฟลูกช่างเจ๊กอะช่างเจ๊กแร่ทอนอะ
เหรอ อ๋ออ๋อเหรอ
อยู่นั้น2 ตัว
เหรอ
อยู่นะสอง
ครับอีกตัวเขาว่าเก่งจัดแล้วยังไม่ได้เอาผูก
อืมอายุเท่าไหร่ตอนเนี้ยที่
งัวประมาณพัดปั่นคู่นะ
อืมต่อไปนะประมาณ
มันก็ประมาณ
แต่ตาฟ้าพัดปั่น2 คู่3 คู่แล้วแหละแต่มันเก่งๆมันเป็นงัวเจ๊เจ๊
อืมก็ประมาณสี่ประมาณ4 ปีเนาะ
ครับงัวเจ๊เจ๊
3 ปี4 ปีโอ้กำลังนี่เลยเนาะ
ครับไอ้ลมมันให้ลูกเจ๊เจ๊หน่อยโตช้า
เหรอ เหรอ
มันแล้วยุ่ยคนเลี้ยงด้วยถ้าคนเลี้ยงดีก็โตไวแล้วตัวลูกมันจะลูกมันจะเจ๊เจ๊
อื มอืม อืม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 
เล็กๆข้าวสวยๆไม่ค่อยเจอ
อืม
น้อยตัว
น้อยตัวใช่ไหม
ครับแม่ด่างนี่ลูกยังไม่ด่างเลย
ถ้าไปเลี้ยงดี
ออกมาดำหมดแพ้หมด
เหรอ โอ้มันเชื้อแรงนะดูเนาะ
ไม่รู้มันให้ลูก
แ
เหมือน
มาเนี่ย
ม่ด่างลายๆก็ลูกสีเดียว
พ่อเนาะ ออกมา เลอออกมาดำหมดเลย
เลี้ยง
ดำ
มาในลูกมันน่าจะ
โอ้ไอ้นี่แรง
ไล่
ไม่ดำ
เชื้อเลย
สอง
ไม่ดำก็ข้าว
เออแปลกเนาะ
ลูกมันเนี่ยน่าจะเยอะแล้วถ้ามีด่างนะน้อยตัวนับตัวได้เลย
อืม
ไม่แทบจะไม่มีเลย
มีชุดแรกๆชุดแรกๆไม่มีเลย
ดีที่ไม่มีอกแตกกับตัว
อืม
ไม่มีครับที่เดียวหมด
ไม่มีสีเดียวหมด
เออเนาะแปลกเนาะ
ด่างเขามีส่วนมากด่างก็จะห่างห่างห่างหมด
อืมเออเนาะ
ครับ
โอ้ใครใครชอบวัวสีนี้ก็โอ้มาคอกนี้เลยครับเนี่ย
มันไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยด่างส่วนมากจะมันจะแซมตามแข้งตามข้า
เออ อื
ครับ
มโอ้ ให้ลูกไป9 ปีก็ประมาณกี่ตัวปีละเท่าไหร่
ทีแรกอะมันอยู่กับตอถอนกอะมันไม่ได้ทับไง
ปี อืม
คืองัวเนี่ยมันมาทับจริงๆจังๆอยู่กับผมเนี่ยอยู่ประมาณ4 ปีฝ่าเอง
4 ปีกว่า
คือว่าเขาอยู่กับเขาเนี่ยมันก็ทับแค่เมตร2
ก็ปี
เมตรไง
อืม
3 เมตร4 เมตรอย่างเงี้ยแล้วกลับกันอยู่กับเราปีแรกก็ผมเอามาละ
อยู่แค่นั้น
งัวผมตายเยอะจัดมันเป็นโรคอะ
อืม
ตายไม่ได้ลูกงัวเลย
เหรอ
ครับตายเช้ามานอนตายให้เกินหมดเลย
อืม
ก็เพิ่งจะมาได้ลูกตอนข้ามมาอยู่ฝั่งเนี้ยประมาณ4 ปี แต่ชุดก้อนมันก็มีพวกไอ้ปูนาพวกอะไรเงี้ยมันก็มีแค่ไม่กี่ตัวไง
อืม
เราทับไปน้อยแม่ไงครับ
อืม
แล้วพอมาทับเยอะตอนหลังเนี่ยที่ว่าเอาไปเยอะๆเนี่ยครับ
เหรอ
ครับแล้วมาเนี่ยปีนี้กับปีที่แล้วก็ปีนี้เยอะหน่อย หลายตัว
ก็มีแค่ก็ ปี2 ปีที่ผ่านมาก็ให้ลูกเยอะ
ครับแต่ปีก้อนมันก็มีแต่มันไม่เยอะ
ให้ ไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ ครับไม่เยอะเท่าไหร่
หมายว่าลูกเขาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะพูดง่ายๆเนาะ
ครับลูกมันได้ตัวเมียเยอะตัวผู้ไม่ค่อยได้ครับตัวผู้น้อย
เออเนาะ โอ้เนาะกลายเป็นตัวเมีย
โหถ้ามันได้ตัวผู้เยอะแม่งัว70-80 ตัวนี่โอ้โหลูก
บานเลยเนาะ
มันได้น้อย <laughs> ตัวเมียจะบาน
เออเออ เออ
เอาแต่ตัวเมีย
แล้วตัวเมียขายไหมตัวเมีย
ตัวเมียตัวมากผมไม่ค่อยได้นั้นนอกจากว่าพวกกันเนี่ยแบ่งให้ไป
เก็บไว้ใช่ไหม อืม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 
มีเก็บไว้คนเดียว
มีเซเบิร์ดแล้วก็
อ๋อเดี๋ยวเสียเบิร์ดจะได้ตัวเมียไปเยอะ
เซเบิร์ดเขาชี้ตัวดีๆนะเขารู้
อ๋อเขารู้ตัวไหนดีเขามาเชี้ยวเลยจ้ะ
ครับให้ไม่ให้เดี๋ยวไม่ให้ก็งอนอยู่งั้นแหละเอาแต่ตัวดี
โอ้ยตายตาย
ครับเดี๋ยวก็อยู่นู้นเยอะ
อืมอืม้
ไอ เจ้าสัวเฮงนอกอำเภอจีนครับ
อืม
แล้วก็ อยู่ที่บางเบียอู่ทอง
อืมมีใครเคยมาซื้อยก ชุดไป จากคอกเราไปเลยเอาไปเป็นโบราณที่ว่าไม่หมายถึงว่าเป็นลูกแอร์นะลูกแอร์
ผมไม่ให้ ไม่ให้
ไม่ให้เหรอผมขอ10 ตัวเนี่ย
ไม่ให้
ไม่ให้ทำไมอ่ะ
ผมไม่ให้ส่วนมากแบ่งกันไป
ทำไมอ่ะ ให้คนอื่นเขาบ้าง
ถ้าส่วนมากผมขายผมขายจะให้ตอนที่ว่าชูต้นก้อนขายให้แต่พวก
เหรอ
คือพวกที่ว่าเล่นอยู่ด้วยกันเงี้ยเราเล่นอยู่ด้วยกันเงี้ยเราแบ่งให้ไปมันจะได้มีงัวดีไปเล่นให้เขา
อืมแต่คนมาขอซื้อเป็นชุดเนี่ยไม่ได้เลย
ไม่เคยให้เลย
ไม่เคยไม่ให้เลย
เบิร์ดขอ30ตัวตัวเมีย
อืม
เดี๋ยวไว้ขอ50ตัวได้ไปกี่ตัวไม่รู้เขาว่าขาดอีก30ตัวมั้ง
<laughs> เออ เห็นบอกว่า ทราบมาท่านผู้ชมคุยกันนอกรอบว่า ราคาของไอ้ลิงลมเนี่ยพ่อพันธุ์ตัวเนี้ยเป็นไงราคาสูงถึงเท่าไหร่ ที่เคยคุยกัน
อะไรครับ
ไว้อะ
2 ล้าน
2 ล้านใช่ไหมโอ้โหท่านผู้ชม2 ล้านนะครับไอ้ลิงลมนี่ครับเนี่ยพ่อพันธุ์น่าจะเป็นพ่อ
ตอนนี้ไม่ขายแล้วนะ
เขาตกลงแล้วด้วย
ก็คือเป็นประวัติอะเป็นที่ มีคนเคยเสนอมา
เราพูดไปไงทีเล็กอ่ะเขาให้ล้านหนึ่งต้องนานแล้ว
เราพูดไป หรือยังไง
เราพูดไปว่ามึงขอซื้อกันบ่อยเทเข้าหักมั้งอะไรมั้ง
อืม
บอกกันป่วยไป บอกว่าเอา2 ล้าน อยู่ได้2 วัน 3 วันเขาโทรมาว่าตกลง2 ล้านถ้า2 ล้าน
อืม
เราก็ตกใจแล้วเราพูดว่าเราบอกกันป่วยเราก็ไม่รู้ว่าใครจะเอาไง
พูดง่ายเราบอกไว้สูง
เราก้าวไม่มีใครเอาหรอกราคาเนี้ย
สูงมันใครจะมาใครจะกล้าซื้อวัวลานไอ้พ่อวัวลาน
ใช่
2 ล้าน
ใช่
ใครจะกล้าซื้อนะ
เขาจะวางมาจำเลยวันนั้นน่ะ
แพง เขาจะวางมันจำเลยล้านหนึ่งอะ
เขาจะวางมาจำล้านนึงผมบอกไม่ต้องวางแล้วถ้าจะเอาก็มาเอาเลย
โอ้
แล้ว
นานนานยังนี่ตัวเนี้ยประมาณกี่ปี
ยังไม่นาน
2-3 เดือนเนี่ยครับ
2-3 เดือนนี่นะตายผมคิดว่านานแล้วตายแล้วท่านผู้ชม
ไม่นานครับ
เดือนที่เหลือ
2-3 เดือนเอง
ฮะ
เดือนที่แล้ว
ผู้ชม สดสดเลยนะครับเนี่ย2
เดือนที่แล้ว
ล้านตัวเนี้ยเดือนที่2 เดือนไอ้เดือนที่แล้วเนี่ยครับเนี่ย
วันนั้นผมก็อยู่ด้วย
ประมาณเดือนแล้วฮะ
มาขอเที่ยวขออยู่
โอ้
พี่ก็อยู่นั่นนะ
โอ้ยลิงลมเนี่ยไม่เบานะท่านผู้ชมผมคิดว่าปี2 ปีที่ผ่านมาโอ้โหไม่ใช่ประวัตินะเนี่ยเป็นสดสดสดร้อนๆเลยเนี่ย
ครับ
จับบุญเลย2 ล้านหัวบอกกันป่วยเพื่อไงเขาก็ดันเขาก็
ครับ คือเราเองเราไม่ตั้งใจค่ายอยู่แล้วเราบอกเราไม่ค่าย
จะเอาอ่ะ กลายเป็นว่า
แล้ว
เป็นยังไงพอไม่พอเขาจะเอาจริงอะเป็นไง
เขาเอาจริงเรานอนไม่หลับ
<laughs> นอนไม่หลับเลยใช่ไหม
นอนไม่หลับไปหลายวันนะแล้วก็เลยโทรไปฆ่าเขาเขาบอกว่าโอ้ยสมบัติพัดกันชมเขาจะเอาให้ได้ จนเราบอกว่าขอไปเถอะผมขอไปเถอะผมนอนไม่หลับ
อืม
เขาก็เลยยอมก็เลยแบ่งลูกงัวให้เข้าไป
อืมเขาเราขอเขาว่าเนี่ยขอ
ครับ
อืมขอไว้
แบ่งลูกงัวตัวผู้ที่ว่าเป็นเหล้าดีๆเงี้ยให้เขาไปทำแทน
โอ้ อืม คนที่จะมาซื้อ เขา คิดยังไงถึงจะมาซื้อไอ้ลิงลมไปเป็นพ่อพันธุ์ที่คอกเขาเขาดูจากประวัติดูจากอะไร
เขาลูก เขาได้ลูกไปเล่นด้วยไง
อ๋อเขาเอาลูกของลิงลมไปเล่นด้วยใช่ไหม
ครับเขาไปทับนอกเขาบอกว่าโหทับ
ได้กี่ตัวได้กี่ตัว
ทีแรกผมให้ตัวเมียไป
คนนั้น
สองสามตัวแล้วก็ให้ตัวผู้ไปตัวหนึ่ง
อืม อืม
ให้ตัวผู้ไปแล้วเขาเอาไปซ้อมลูกน้องเขาไปซ้อมทับนอก
อืม
ใช่เหลือสวัสดิ์เลย
ไอ้นวลตะวัน
สวัสดิ์
เขาเอาไปทับนอกลุย
อืม
แล้วก็ทำบ้าคานบ้าอะไรเขาว่าวิ่งดีเขาก็เลยอยากได้แล้วเขาเห็นเขามาดูเราซ้อมด้วยเขามาดูตัวนู้นตัวนี้เขาเห็นของเราซ้อม
อืม อืม อื
เดี๋ยวแม่งอเขาเยอะไงเขาบอกมันว่า
ม
เดี๋ยวเสียเบิร์ดนี่ด้วยเสียเบิร์ดยุด้วย เสียเบิร์ดแล้วเขายุเพราะเขาเห็นไงเขามายุกับผมเขาเห็นไง
อืม อืม
ว่ามันจ่ายลูกดีเขาก็เลยยุ
อยู่ว่าเอาเลยเอาเลยใช่ไหมเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
2 ล้านนี่ก็คนนั้นก็คนที่ซื้อก็เอา
ครับ เขาจะหุ้นกันเลยคนละครึ่ง
หุ้นกับใคร
เขาเสียเบิร์ดแล้วเขาจะหุ้นกับ
อ๋อถือว่ากับหุ้นกับคนที่จะมาซื้อ
ครับ
คนละเกินคนละล้านอ่ะ
ครับ
อ๋อ <laughs> ขอไว้ก็เลยไม่ได้ขายเลย
ครับ
โอ้เนาะ โอ้ลิงลมนะครับลิงลมอ่ะคุณผู้ชม มีลิงลม ตอนนี้มีพ่อพันธุ์กี่ตัวตัวนี้ จะมีลิงลมตัวหนึ่งละ
ตอนนี้ที่ใช้อยู่สองตัวครับ
มีลิงลมอีกตัวหนึ่ง
ลูกมิ้น
ลูกมิ้นนี่
คอกเรานะป้อม
ลูกมิ้นอยู่ด้านหลังท่านผู้ชมครับลูกมิ้นตัวสีเหลืองเนาะ
ครับ
ไอ้ลิงลมเป็นตัวส
สีดำคีรับครับสีแพรดำ
ดำเนาะ ไอ้ลูกมิ้นนี่เป็นวัวเราเองหรือเป็นวัวพวกยืมมาให้เป็น
เสียเบิร์ดซื้อมา200,000เขาว่า200,000หรือ180,000เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะ
เสี่ยเบิร์ดซื้อมา 200,000
เสียเบิร์ดซื้อมา
แล้วก็ให้มาทาง
แล้ว
เสี่ยการ
ครับเขา
ให้มาทับ
ว่า
เอาไปทับดู
เอามาลองไฟกับลูกเจ้าลิงลมดู
ลองดู
ครับนี่เลี้ยงไว้2 ปีเพิ่งทับได้ ถึง10 เมตรยังไม่รู้
ไม่น่าถึง
ไอ้มินมาอยู่นี่2 ปีแล้วเนี่ย
ครับ
เฮ้ย
อยู่กับผมมาทีแรกก็อยู่กับผมประมาณ6 เดือนแล้วก็แป้ชายืมไป9
อ่า
เดือน
อ๋อ
แป้ชายืมไปทับปุ่งหัวก้อนเพราะว่าตอนยุเข้ามันใจรู้ผลงานดีเขาโทรมาหาเบิร์ดว่า
อืม อ๋อเคยอยู่กับแปะชาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ทีแรกครับอยู่แป้ชาก่อนอยู่กับเบิร์ดอ่ะ
อ๋อ9 เดือนที่บอกเมื่อกี้นะ
ก
กี่เดือน
้อนนั้นอยู่ก้อนนั้น
อยู่กว่านั้นอีกใช่ไหม
ครับ
อ๋อเหรอ
ก้อนที่ว่าเบิร์ดจะซื้ออยู่แป้ชาก่อน
อ๋อ
แล้วแป้ชาทับ แล้วเบิร์ดซื้อคูแดงมา แล้วเบิร์ดก็มาทับแล้วลูกมันที่เกิดในฝูงแป้มันเก่ง
อืม
แป้เขาก็เลยมาว่าตามซื้อแล้วเบิร์ดไม่ขาย เดี๋ยวอยู่มาผมเอามาแล้ว
อืม
แปะเขาโทรหาเบิร์ดว่าให้คุยกับผมทีว่าขอยืมไอ้มิ้นไปสักปีนึง
อืม
ผมบอกผมให้ยืม6 เดือน
อื
แต่เอาไปก็
ม
ผมก็เลยยืมไปยืมมาเราไม่ได้เอากลับก็9 เดือน
อยู่นี่เก้าเดือนแล้ว
แล้ว อยู่นัว9 เดือน
อยู่กับแปรเก้าเดือนเพิ่งกลับมาอยู่นี่
แล้วเพิ่งจะกลับมา อยู่เนี้ยได้ประมาณ7-8
อยู่นี่
เดือน
7-8 เดือน
ครับ
หมายว่าอยู่กับแปรช้าสองรอบเนาะ
ครับ
สองรอบ
ครับ
รอบแรก
อืม
ตอนรอบแรกมันจ่ายลูกเก่ง
ลูกเก่ง
แล้วมันก็อยู่กับเบิร์ด
อยู่กับเบิร์ดแล้วกลับมา
แล้วพอแป้เขารู้ลูกมันเก่งเขาก็เลยมาขอเบิร์ด
เอาไปอีกรอบหนึ่ง
แต่งัวเรามาอยู่กับเราแล้วเราก็เลยให้แป้เขาไป
อืม อืมรอบสองนั่นนะ
ครับ
อืมอืมอืม
แล้วเราเพิ่งเอากลับมาเนี้ย
นานยังเนี่ยมาอยู่นี่นานยัง
อยู่นี่ประมาณ7-8 เดือนครับเอากลับมาเนี่ยนะ
อืม อืม
ประมาณ7-8 เดือน
อืม
เอากลับมาเนี่ยมันทับลูกไปสองตัวเองเนี่ย
แล้ว
เพิ่งทับลูกเจ้าลิงลมไปสองตัวนี่เริ่มลูกลิงลมเริ่มจะเป็นเริ่มจะได้ขึ้นแล้ว
แล้ว
ครับ
แม่สาวของลูกลิงลมอะนะ
ครับแม่งัวสาวลิงลมเราก็จะลองทำไว้ดูไงว่าเลือดมันเข้ากันเปล่า
มันไฟ กันดูว่าลูกมันจะมีปัญหาไหมจะดีไหม
ครับ ครับแต่นี้มันก็จ่ายลูกดีเราเห็นลูกมันก็ดีเยอะแต่อยู่กับเรานี่ ได้ตัวผู้ไว้4-5 ตัวก็ยังไม่ได้ลองเลยพวกไปก็ให้ลองตอนก็ไม่ตอนกัน
เราเป็นพ่อพันธุ์อย่างที่บอก
นี่ให้ลูกน้องไปตัวก็เอาไปทำพ่ออีก
พ่อพันธุ์
แล้วก็อยู่กับเพื่อนโน้นตัวก็ทำพ่อหมด
<laughs> โอ้ย ลูกลิงลมเลยกลายเป็น
เนี่ยมีเนี่ยตัวเนี่ยแม่เป็นลุงลิงลมแล้วก็พ่อไอ้มิ้นเนี่ย
แม่ลิงลมพ่อไอ้บิ้น
แม่เป็นลูกเจ้าลิงลม
แม่ลูกของลิงลมแต่พ่อล่ะ
ครับ พ่อเจ้ามิ้น
ไอ้บิ้นใช่ไหมเนี่ยอ๋อ
ครับเนี่ยเขาจะมาข้อผมไม่ให้
พูดง่ายลูกไอ้บิ้นกับลิงลมอ่ะผสมกัน
ครับ ครับเนี่ยผมจะลองดูว่ามันจะวิ่งไม่วิ่งเนี่ย
<laughs>
ก็จะได้รู้ว่ามันวิ่งไม่วิ่ง
เออ
ลองแล้วขายให้ผมนะลองดูแล้ว
โอ้ท่านผู้ชมนะครับ
เขาจะไม่ให้ต่อเขาจะไม่ให้ต่อนะเขาจะไปทำพ่อกันเพราะโอ้
ลิงลมกลายมาเป็นพ่อหมดเลย ลูกของลิงลม
ครับ หลังๆเขาเข้าไปทำพ่อกันเยอะ
นะครับท่านผู้ชมนี่คือประวัติคร่าวๆเนาะ
ครับ
ของเราของเสี่ยกานดอนข่อย นะครับซึ่งเป็นเหล่าดีๆนะครับที่อยู่ด้านหลังเรานะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้ทางเสี่ยการ ชมตัวไหนชมไหนก่อนชมโบราณก่อนดีกว่าเนาะชมโบราณเสร็จค่อยมาชม
แม่วัว
แม่วัวแล้วก็ชมพ่อวัว
ครับ
นะครับครับเดี๋ยวพาผู้ชมไปชมโบราณของเสี่ยการที่อยู่ตรงโน้นนะครับมีประมาณกี่ตัว
ไอ้ตรงนี้เป็นพวกอาจารย์ครับพวกนี้
ประมาณกี่ตัวเอา
ตรงนี้10 กว่าตัว
ดูอาจารย์ก่อนก็ได้
ครับ
ครับครับโอเคครับครับ